มหาสังฆทาน 40,000 วัดครั้งยิ่งใหญ่ของโลกในครั้งนี้นะคะ มันจะเกิดเป็นภาพแห่งความมหาปิติค่ะ
เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่มากที่หาอะไรเปรียบไม่ได้ อยากจะให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเหมือนพุทธกาล
ต้องเอาบุญให้ได้ค่ะ มันเป็นบุญใหญ่กราบขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยมากๆนะคะ ที่เป็นแสงสว่างให้แก่ครอบครัวลูก
เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
พอได้ยินข่าวมหาสังฆทาน 40,000 วัด ทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ความรู้สึกมันปิติใจนะคะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่บังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ก็เรียกจะว่าได้นะคะ แล้วก็ความปิติตื้นตันเนี่ย คิดว่าไม่ใช่แต่โลกมนุษย์นะ มันก็คงจะระเบิดไปทั่วทั้งอนันตจักรวาลเลยดีกว่านะคะ จากการที่ได้ลงทำหน้าที่นะคะ ในคอนเซปต์ที่ว่าตามคนนิมนต์พระสละปัจจัยเนี่ยค่ะคือได้ทำไปหมดทั้ง3อย่างเลยนะคะ ทำ3อย่างปลื้มทั้ง3อย่างค่ะ ในการลงพื้นที่กราบอาราธนาคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญเนี่ยนะคะ ทุกแห่งนะคะ คือเราไปเนี่ยเราไปด้วยหัวใจที่มีหลวงพ่อเต็มร้อยเลยค่ะ คือพอก้าวลงไปทำหน้าที่เนี่ยอุปสรรคไม่มีค่ะ มีแต่ความปลื้มและความสำเร็จค่ะ การตอบรับของคณะสงฆ์ดีมากค่ะ ท่านปิติใจมาก ตัวเราเองเราก็ปิติใจ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มี 10,000 วัด 20,000 วัด 30,000 วัด ครั้งนี้โอ้โหตกใจค่ะ 40,000 วัด โอ้แทบจะทั่วประเทศเลยนี่นา แทบทุกวัดได้นี่นา อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้ท่านได้มาเยือนวัดเรานะคะ เพราะว่าบางรูปเนี่ยไปกราบนิมนต์มาแล้วนะคะ ท่านบอกโอ้โหอยากมานานแล้ว ว่าอย่างเงี้ยแต่ฎีกามาไม่ถึง เคยดูแต่ใน YouTube โอ้โหปลื้มมากเลยอะไรเงี้ยคราวนี้ท่านจะได้ไปของจริงแล้วเหรอ ไปเห็นของจริงแล้วเหรอ แล้วจะยกตัวอย่างในเคสหนึ่งนะคะ ในเคสของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเนินมะปราง คือรูปนี้ค่ะ ท่านศรัทธาวัดเรามาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีใครรู้จักวัดพระธรรมกายเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยงานที่สลายร่างคุณยายนะคะ ไปกราบนิมนต์ท่านนะคะ ท่านตอบรับเป็นรูปแรกของจังหวัดของอำเภอเลยค่ะทำให้อำเภออื่นๆเนี่ยตาม แล้วในขณะนี้ท่านน่ะป่วยนะคะ ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบกระทันหัน ก็ได้ไปกราบท่านว่าหลวงพ่อเจ้าคะ หลวงพ่อจะมาไหวเหรอเจ้าคะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะเจ้าคะ จากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลนั่งรถเข็นแล้ว จนทุกวันนี้ท่านออกจากรถเข็นแล้ว แต่ท่านยืนยันคำเดิมว่าท่านจะมา ท่านต้องมา เพราะว่าท่านแบบศรัทธาหลวงพ่อมาก ศรัทธาวัด ศรัทธาหมู่คณะมาก เพราะว่าท่านเคยมาของท่านอยู่ทุกปี บอกหลวงพ่อเดินไหวเหรอคะหลวงพ่อบอกหลวงพ่อมีพระคีลานุอุปถากบอกอย่างนั้นโยมกราบถวายฎีกาพระคีลานุอุปถากหลวงพ่อด้วยเลยเจ้าค่ะ เอามาล้อมหลวงพ่อไว้เลยค่ะเพื่อป้องกันตรงนี้หลวงพ่อท่านปลื้มมากค่ะมหาสังฆทาน 40,000 วัดครั้งยิ่งใหญ่ของโลกในครั้งนี้นะคะมันจะเกิดเป็นภาพแห่งความมหาปิติค่ะเพราะว่าพระปลื้มโยมโยมปลื้มพระนะคะทั้งพระทั้งโยมเนี่ยจะเต็มลานมหาธรรมกายเจดีย์น่ะเหมือนดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตั้งใจเอาไว้ค่ะพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะจะทำให้เกิดภาพในใจอะค่ะของผู้ที่ไม่เคยมาเยือนนะคะจะคิดว่าพระพุทธศาสนาของเรายังคงเข้มแข็งอยู่ครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสเนี่ยสำหรับตัวเราในการได้ทำหน้าที่แทนคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อรักและเทิดทูนท่านมากๆคิดถึงหลวงพ่อทุกวันแล้วก็คิดว่าลูกๆหลวงพ่อทั่วโลกเนี่ย มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันแม้กระจัดกระจายอยู่ทุกสารทิศนะคะเพื่อที่จะน้อมนำบุญนี้กราบถวายท่านเพราะว่าคิดว่าทุกดวงใจเนี่ยค่ะใจมันผูกพันอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ
ลูกๆปลาบปลื้มยินดีในบุญสังฆทานกว่า 40,000 วัดนี้มากเลยค่ะ พอลูกรู้ลูกก็ตั้งใจเลยว่าจะชวนคนมาทำจะชวนคนมาเอาบุญใหญ่กับหลวงพ่อนะคะ บุญสังฆทานครั้งนี้มีประโยชน์ต่อชาติต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากนะคะ เราจะไม่ยอมให้พระพุทธศาสนาเรียวลงเหมือนที่คนอื่นเขาคิด แต่เราจะให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเหมือนที่ หลวงพ่ออยากจะให้เจริญรุ่งเรืองและชาวพุทธของเราทุกคนอยากจะให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเหมือนพุทธกาลใครๆที่ได้ยินข่าวบุญนี้ก็จะไม่แตกต่างจากตีทิพย์และหมู่คณะที่ได้ยินนะเจ้าคะ เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่มาก บุญใหญ่ที่หาอะไรเปรียบไม่ได้จังหวัดสระแก้วทุกอำเภอปลื้มมากความปลื้มนี้ให้กับแบ่งบุญให้กับกัลยาณมิตรและก็ สาธุชนและก็ผู้นำบุญของเราทุกคนนะคะแล้วก็ถวายบุญแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อธรรมชัยโยให้ท่านแข็งแรง
ปลื้มมากนะคะ เรา ทุ่มกายทุ่มใจ แบบมาเป็นแบบ ส่วนหนึ่งอะค่ะต้องเอาบุญให้ได้ค่ะ มันเป็นบุญใหญ่งานสัมมนา 40,000 วัดทั่วไทยวันนี้ค่ะ เราเป็นตัวแทนที่มาดู ว่าเราจะเอาลูกน้องเอาพนักงานเนี่ยค่ะ มาช่วยงานของหลวงพ่อมาช่วยถวายภัตตาหาร เราจะเอามา3รถตู้อย่างต่ำนะคะ <laughs> ก็คือขอความร่วมมือขอแรง แล้วก็อยากให้พวกเขาได้บุญด้วยอะค่ะ อยากให้พวกเขาได้บุญกับหลวงพ่อ เพราะพวกเขารู้ดีค่ะว่าลูกของเรา <laughs> สามเณรบวชอยู่กับท่านที่นี่ค่ะ เป็นแสงสว่างเลยค่ะ ครอบครัวเรามีความสุขมากค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยมากๆนะคะ ที่เป็นแสงสว่างให้แก่ครอบครัวลูก ถ้าไม่มีหลวงพ่อ ไม่มีวัดพระธรรมกาย ก็ไม่มีลูกในวันนี้ค่ะ ปลื้มใจมากเลยค่ะ
มหาสังฆทาน 40,000 วัดทั่วไทย รวมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ 81 ปีฉลองชัย โลกาสว่างไสวบุญขยายครบจักรวาล